สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ของน้องต้นข้าวสุปรียานะครับ วันนี้ก็มาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ พี่น้อง แอดมินก็มีข่าวสารมาพูดมาคุยกับ เอฟ ซี เช่นเคยนะครับสำหรับงานเมื่อคืนนี้ก็เป็นวงสอนสุพรรณชูนะครับน้องก็คุ้นเคยเป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าวงนี้ก็น้องก็มักจะไปขึ้นร้องเพลงวงนี้เป็นประจำนะครับ พี่น้องบ่อยมากเลยสำหรับเมื่อคืนนี้ก็สอนสุพรรณโชว์น้องก็แบตเต็มครับ พี่น้องแบตเหลือล้นเลย จบร้องเพลงจบแล้วน้องก็ยังออกมาเต้นกับแดนเซอร์อีกครับ พี่น้องเป็นสนุกสนานครับ ก็คงจะหายป่วยแล้วล่ะครับน้องต้นข้าว รู้สึกว่าพลังเสียงน้องก็กลับมาปกติแล้วครับ ตอนเนี้ยเราก็จะได้ฟังเสียงเพราะๆของน้องต้นข้าวกันนะครับ ต่อไปเนี่ยก็ขออย่าให้น้องได้เจ็บได้ป่วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ วันที่สิบหกนะครับ พี่น้องวัดคลองเจ้านะครับอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ พี่น้อง ส่วนวันที่สิบเจ็ดนะครับ ก็เป็นงานที่เพิ่งอัปเดตมาใหม่นะครับก็แบบสดๆร้อนๆเลยครับ พี่น้องเอ้ยวัดทุ่งกะเพราทองนะครับอำเภอบ่อพลอยเด้ออาทิตย์นี้น้องก็จะได้หยุดวันที่สิบแปดวันเดียวนะครับ พี่น้อง วันที่สิบเจ็ดก็มีงาน แล้วก็วันที่สิบเก้านะครับ ก็ไปกันยาวๆเลยครับสิบเก้า งานไทยตนาวศรีนะครับอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีครับ ก็สอนสุพรรณโชว์นะครับ พี่น้องก็วงสอนสุพรรณโชว์เล่นเป็น backup อีกเช่นเคยนะครับ บอกเลยว่าไปยาวๆเลยครับ วันที่สิบเก้านี่น้องน่าจะมีสองงานนะครับ พี่น้อง แอดมินก็จะอัปเดตให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่แอดมินเท่าที่ดูแอดมินว่าน้องน่าจะมีสองงานนะครับ วันที่สิบเก้าเดี๋ยวเป็นงานที่ไหนยังไงเดี๋ยวแอดมินจะใกล้ๆวันแล้วแอดมินจะอัปเดตให้พี่น้องได้รับทราบรับฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็บอกวันเวลาด้วยนะครับ ถ่ายคลิปนี้แอดมินก็มีบรรยากาศที่น้องมาเต้นกับแดนเซอร์ให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ก็เป็นภาพที่น้องแบตเต็มครับ ไปดูครับว่าน้องต้นข้าวเวลาแบตเต็มเราเป็นยังไงครับ พี่น้องเลยมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดมินด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปแอดมิน แอดมินก็จะทำหน้าที่บอกกล่าวเรื่องราวข่าวสาร ให้ เอฟ ซี ได้รับทราบรับฟังอีกเช่นเคยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง
ไปอยู่กรุงได้ที่ไอ้หนุ่มเศรษฐีเขามาปนอถูกหลอกมานั่งนางสวัสดีมาเชื่อกันนะเชื่อพ่อขอไอเทฮักขอขอไอเทฮักขอขอไอเท เอาคนถูกเล็กลูกสองตาจะสนตาฉันจะคุยไอเทจะไรใครตายมองเทก็ไปถูกมันมองเทกันเป็นเป็นคือเทหักคอหักคอหักคอไอเทหักคอหักคอไอเทวอนให้เธอกลับมาอยู่บ้านนาจะได้ฟังเพลงเมื่อฟังใจวันนี้มีดนตรีแล้วมีเสียงเพลงก็ใจจะไม่ว่างเว้นก็ใจต้องช่วยตัวเองหลงด้วยคือเทหักคอหักคอหักคอไอเทหักคอหักคอไอเท แหมคนน่ารักทำอะไรก็น่ารักไปหมดเลย โอ้ยขอบคุณน้องต้นข้าวด้วยค่ะ
สามชาติต่อเนื่องกันไป ขอบคุณต้นข้าวน้องน้องต้นข้าวสุริยาด้วย ไอเฮ ฮาฮาเสียงตางาตาลมเมืองลาเย็นเย็นละดูคุยละพาต้องคุยเดินเล่นวันลมพาเย็นเย็นเดินไปตามกันนา แสนสุขใจดังบนดังควายควายกันและเล่นยากบน้องกบอยู่กลางนาเสียงที่รอชาเมื่อเวลาคนละข้าว ชาชาชานกน้อยบินจรมานกเขาคือคอยพอเมื่อตอนจะทำ อารมณ์ทุกข์ระพัดช่วยจุกช้ำก็ตามน้ำ คุณย่า นกกระยาอย่างเดินเลี้ยวมองสองหาตาตัวโต แต่ตัวน้องน้อยอันนั้นตัวหอยโขงกระปังลำประโดสาวจะออกน้อยคอ ชาชาชาเขียวเหลืองเรืองรองข้าวรองสีทองมองทำไมชูช่อ ตั้งทันไทยเราเองไทยยกยอไอ้ของไทยถือทอง มันตายใจปอกเลยนวลเนื้อทองมาขี่น้องควายชมทุ่ง คงสุขคงสารพัดวันอย่างอารมณ์เป็นจังหวะตะลง ควายในยาม มีมากมีน้อยไม่เป็นไรช่วยกันหาหาดังๆนะครับผม เอาเฮเฮ ดังๆเอาเฮเฮ เอาเฮเฮ สุดเสียงเอาเฮเฮ ดีมาก เอาคุยแล้วพาที่คุยเดินเล่นลมพัดเย็นเดินเล่นไปตาม เที่ยวเลืองเลืองกองละเขาดวงสีทองกองทรงไว้ชูช่อ นั่งกันไทยละเองกันไทยหงยอเสียงออกไทยสีซอฟังเป็นเพลงตลก ไม่ใจฟองจะได้นวลเนื้อทองมาที่หลังมาชมทุ่ง คงตกกูฟันละทังบันยางนกแห่งว่าจำนงกับควาย ช่วยกันช่วยกันเฮ้เฮ้ฮ่าฮ่าเสร็จจากงานทานแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นละเป่าคุยแล้วพาเราคุยเดินว่าพอผ่านเดินเดินไม่รู้เป็นเรื่องได้เพียงเจอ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  ไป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  อยู่กับพวกเราสองสมาชมครับผม ใจปองก็ได้นวลเนื้อทองมาที่หลังก็ชมพู คงสุขฟันละทังวันยางนกแห่งว่าจำนงกันละควาย ช่วยกันช่วยกัน